ทำดูสิ
ไม่เอา
นิดนึงนะคนเก่งนะจะได้รู้ว่าหนูเป็นอะไรไงลูก
เอาไปตรวจดูลูกจะได้รู้ว่าเป็นอะไรไม่เจ็บลูกแป๊บเดียวนิดเดียวเองลูกไม่มีอะไรเลยนิดเดียวเองลูก ก็ไม่นอนก็แม่ก็ไม่ให้นอนแล้วไงให้ไปตรวจดูก่อนว่าเป็นไรเนาะลูกเนาะ นิดเดียวเองมดกัดลูกมดกัด มดกัดลูกนิดเดียว แป๊บเดียว
ยังลูกยังไม่ทำอะไรนะคะพี่เขาขอดูเฉยๆ
แป๊บเดียวเอง
อยากกลับบ้าน
เดี๋ยวกลับบ้าน
แป๊บเดียวเองลูก ไม่ต้องมองไปมองมิกกี้เมาส์หนุนมินิเมาส์มิกกี้เมาส์หนุน
ไม่มีมิกกี้ตัวเล็ก
นิดเดียวแป๊บเดียวลูก อดทนลูกเด็กเก่งเนาะ เด็กเก่งไม่ร้อง เด็กเก่งไม่ร้องลูกไม่ร้องนิดเดียวแป๊บเดียว
ตรงนี้ชัด
เสร็จแล้วลูกแป๊บเดียว ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บแป๊บเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูก
ยังลูกยัง พี่เขากดดูเฉยๆยังไม่ทำอะไรนะ
แป๊บเดียวเองลูก
ไม่เอา ไม่เอา
อะไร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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูก
อะไรอ่ะ
นี่ไงอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เอาลูกไม่เอาลูก
เก่งแล้ว
แล้วแรงนะ
เก่ง